胸の奥秘めたままためらった言葉はありがとう。
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today Ranking ไอ้ยา
แรงเก่ง
คือต้องมีให้ได้คำเสื่อมเนี่ย
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานแล้วก็เสื่อมรามกจกกระเปรตแล้วคนก็เกลียดอีกเช่นเคย
กับความโง่เง่าของคุณแจ๊ด
คุณมอสเปลี่ยนคำเมื่อคนดูมันเบื่อแล้วคุณมอส
เอ้ยคนดูก็ฮากัน
มึงหายคนเดียวแหละวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ10 อันดับฉากกระซวกไส้ของเรานั่นเองฮะ
โอ้โหจะดูว่าไส้ทะลักขนาดไหน
โอ้โหกระซวกได้โหดร้ายขนาดไหน
เลือดสาดขนาดไหนต้องไปดูในคลิปนี้เลยไป
โอ้โห อ่ะ
อันดับที่10ครับผมแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
นอนทับมีดได้อย่างเงี้ย
ตอนนั้นเลยเอเลี่ยนเมฟรัสกับเรดแมนเนี่ยคือต้องปะทะร่างกายกันเลยสู้กันไปกันมาเนี่ยเรดแมนเนี่ยเริ่มเพลี่ยงพล้ำแล้วก็ลงไปนอนติดดินกับพื้น
โอ้โห ครับผม
แต่ว่าเขานี่เอามีดตั้งฉากมานะ
ครับผม
แล้วเมฟิรัสนี่คือนอนทับเขาอะ
โอ้โห
เหมือนเขาจะคุยอะไรกันนะ
เขากระซิบว่าเนี่ยทำแข็งโก่งๆมานะอะไร มันจะได้เสียบตรงรูอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วเขาก็เนี่ยก็เอาแขนเนี่ยหนีบไว้แล้วก็ตายว่ะ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าแค่แทงเฉี่ยวสีข้างเนี่ยตายเลยแล้วก็พ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายอันดับที่9ผมแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
ขอไปเติมเลือดก่อนฮะ
ตอนนั้นเลยองค์กรด็อกมาเนี่ยมันส่งสัตว์ประหลาดเนี่ยไปทำลายฐานวิจัยขององค์กรนาซาแล้วเขาเนี่ยจะมาจัดการโอกิคาซึยะไง
ครับผม
แล้วทำการเอาหอกเนี่ยไปกระซวกสี่ข้างแล้วก็ให้นักวิทยาศาสตร์หนีไว้
ครับผม แล้วก็ตายลงไป
ตาย
แต่คราวนี้เนี่ยมาถึงตาโอกิคาซึยะต้องโดนแล้วตรงนี้
ก็เลยเอาหอกปาไง
แต่ว่า
หัวหน้าหน่วยงานเนี่ยได้มารับไว้
ด็อกเตอร์ไม่ยอมให้ผลงานชิ้นนี้มันผิดพลาดไปได้
เหมือนเขาจะบาดมือหรือเปล่านะจับไว้แน่นเลย
เขาเนี่ย ครับผมมันไม่น่าโดนถึงเนื้อนะ รู้สึกมันน่าจะโดนแค่มือมากกว่า
แล้วโอกิคาซึยะนี่คือหนีตายเลย
เพราะมีหนีตายต่อสู้กับพวกด็อกมาเนี่ย
อยู่ดีด็อกเตอร์เนี่ยมาคราวนี้เขามาเพราะกับถุงเลือด
ไอ้ที่หายไปเมื่อกี้เนี่ยไปขอถุงเลือดจากทีมงานก่อน
เลือดเต็มมือเลย
ทำไว้อย่างนั้นนะ
เลือดออกพอโดนกระทืบด้วย
โอ้โห
<laughs> คือจะอาณาไปไหนอันดับที่8ครับผมแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
เสียบมิดด้ามนั่นเองฮะ
ตอนนั้นเลยลูกชายของจอมราชันปีศาจหรือว่าจูเนียร์เนี่ย
ครับผม
มันจะมากำจัดพวกคาคูเรนเจอร์ไงแต่ว่าอาจารย์ซันไดยูเนี่ยไม่ยอมแน่นอน
อ่ะฮะ เขาจะมาให้ทำร้ายพวกคาคูเจอร์นี่ไม่ได้
แต่ว่าซันไดยูตอนนั้นเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วแหละ
โอ้ตัวเองแก่ขนาดนั้นแล้ว
เพราะว่าเขาจ้างมาแค่นี้แต่โดยการให้จูเนียร์เนี่ยจะแทงแล้วไงแต่ว่าเอาดาบขึ้นมานะแล้วก็แทงอย่างไร้ปานี
อ่ะฮะ อ่ะ โอ้คือมิดด้ามเลยอ่ะ
แต่ว่ามุมกล้องมันแปลกๆว่ะรู้สึกว่ามันจะไม่โดนตัวด้วย
ครับผมไม่น่าจะแทงโดนเนื้อนะอะไร
แต่ทำไมร้องโอดโอย
กลัวไปเองหรือเปล่าหรือว่าผวาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ใจนี่คือมันไปแล้วอะ
คนบ้าแทงมิดด้ามยาวขนาดนั้น
อาจจะอยู่ข้างแขนเสื้อก็ได้
เออ ใช่
อันดับที่7ครับผมใจครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
หนีบไว้ให้หน่อยฮะ
ตอนนั้นเลยเลนรู้สึกว่าแฟนสาวเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะป่วยหนักแล้ว
เริ่มจะสุดแล้วต้องมารีบตัดสินกันดีกว่า
เลนเนี่ยรีบร้อนมากตัดสินกับคาซึมิชิโร่เลย
ครับผม คาซากิชิโร่ดิ
คาซึกิชิโร่ก็รำคาญเหมือนกันก็เลยให้โอดินเนี่ยมาตัดสินกับไรเดอร์ไนท์เลย
ครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมาทำไมไนท์กรากเหลือเกิน
ก็ดูโอดินโอ้โหแม่งหายตัวได้ใครจะไปสู้กับมันได้วะ
มันโกงอ่ะ
เออ
ไนท์เริ่มจะตายให้ได้แล้วตอนนั้นน่ะ
คือนอนเพียงพำแล้วอ่ะ
จะปลิชีพแล้วไงแต่ว่าไนท์เนี่ยเสือเอาดาบเนี่ยสวนไป
ครับผม โอ้โห
มันสวนแปลกๆว่ะ
คือส่วนไปจึกเนี่ยคือทำให้แขนซ้ายของโอดินนี่คือเกร็งเลยอ่ะ
เออมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
คือถ้าเกิดมันยกเนี่ยดาบหล่นแน่นอน
เขาอาจจะเป็นบาดแผลก็ได้คุณแจ๊ดถ้าเกิดเอามือออกไปเนี่ยแผลอาจจะฉีกขาดได้
แขนโอดินนี่คือเกร็งเส้นเลือดขึ้นอ่ะ
โอ้โหเราเกรงนานด้วยเราก็ต้องรีบหายไปเดี๋ยวมันจะหล่นอันดับที่6ครับผมใจครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
กระซวกด้วยมือเปล่านั่นเองฮะ
ตอนนั้นเลยโก
ครับผม
ตามหาพ่อตัวเองอยู่
พอคิดว่าพ่อตัวเองเนี่ยมีอันตรายแล้วล่ะ
แล้วก็ไปเจอกับสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมันโผล่มาจากกองทรายไง
อ้าว มันโผล่มาได้ยังไงวะ
แต่สปิริตความเป็นลูกผู้ชาย
เขาก็เลยต้องขับรถล้มเองแล้วก็ไหลมาโดนสัตว์ประหลาด
แล้วสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ทำการโอบกอดไม่รู้จะกอดทำไมพวกของพ่อตัวเองเนี่ยเข้ามากระหน่ำยิง
ครับผม ยิงสัตว์ประหลาด
มันยิงทุกอย่างคือจังหวะนั้นน่ะมันไม่น่าจะแม่นได้หรอกมันยิงทะลัวเลย
แต่สัตว์ประหลาดเนี่ยเริ่มจะรำคาญแล้วล่ะ
ก็เลยเอามือเนี่ยเอาไปแตะที่ข้างท้องโกแล้วโกเนี่ยร้องจากเลยและไอ้หางมันก็ยิงอยู่ได้
ครับผม
แต่สลับภาพไปที่ฝั่งของพ่อของโกเนี่ย
พ่อเขาเนี่ยไปสำรวจถ้ำไง
แล้วก็ไปเจอกับพวกองค์กรปีศาจไง
ครับผม
องค์กรปีศาจนี่ก็เลยกำจัดลูกน้องของพ่อเนี่ยไปให้หมดสิ้นซะพ่อเนี่ยได้ทำการปัดหน้ากากของหัวหน้าไป
อ่ะ
ทำให้หัวหน้าเนี่ยโกรธมาก
โอ้มันเห็นหน้าเราแล้วไอ้บ้าเอ้ย
ก็เลยเอามือฝ่ามืออย่างนี้ขึ้นมานะ
โอ้โหมือเปล่าๆเลยนะ
แล้วก็เอาไปหนีบจักรแล้แล้วก็ให้ด็อกเตอร์เนี่ยช่วยหนีบด้วย
รู้สึกว่าพ่อเนี่ยจะดิ้นเลย
พร่านพลาดเลย
ไม่รู้ว่าพ่อนี่เจ็บอะไร
อาจจะจักรจี้ก็ได้
โอ้โห
<laughs> แล้วพ่อเนี่ยก็ตายเพราะว่าขำตาย
โอ้โห
หัวหน้าได้ฆ่าคนได้โหดร้ายมากอันดับที่5ผมใจครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
แทงยกครัวนั่นเองฮะ
ตอนนั้นเลยคาสกิชิโร่
คาซามิชิโร่เนี่ยมันฮาไหมเนี่ยคุณวอด มันฮาอยู่คนเดียวแหละ
<laughs> เขาเห็นว่าครอบครัวของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้ว
เพราะว่าเขาโดนหมายปองต่อองค์การเดสตอน
แล้วครอบครัวเขาเนี่ยก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดจริงองค์กรในตอนเนี่ยก็เลยทำลายกำแพงปูนหนามา
น่าจะเป็นโฟมมากกว่า
แต่ว่าสัตว์ประหลาดนั้นมันไม่สนใจเรื่องกำแพงอะไรไงเอามือที่เป็นดาบเนี่ย
ครับผม ครับผม
ไปแนบสีข้างแล้วก็ให้พ่อหนีบไว้ก่อน
โอ้แล้วพ่อก็โดนทีนึงคือมัน
คือตายทันทีเลย
ครับผม
แล้วแม่เนี่ยลายต่อไปเลยเอาไปแนบจักรแล้แล้วก็ให้แม่เนี่ยหนีบไว้
ครับผม เพราะว่าแม่เนี่ยก็คือแก่เหมือนกัน
แล้วน้องสาวเนี่ยเอานี่เนี่ยไปแทงเข้าแทงออกน้องสาว
ครับผม อันนั้นสัตว์ประหลาดน่าจะเงี่ยนนะฮะ เริ่มไม่ใช่ละ
อาจจะพาผู้เยาว์ด้วยแต่ว่าคาซึมิชิโร่เนี่ยอยู่เฉยไม่ได้นะตัวเองเนี่ยจะเป็นรายต่อไปด้วยแต่ว่าหมายเลข1กับหมายเลข2เนี่ยมาห้ามปรามไว้
โอ้โห ครับผม แหมทำให้รอดมาอย่างหวุดหวิดเลย
อันดับที่4ครับผมใจครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
โกโก้ทะลักปากนั่นเองฮะ
ตอนนั้นเลยลาดิเก้ต่อสู้กับพวกเจ็ตแมนอยู่
เจ็ตแมนครับเพราะว่ามันศึกสุดท้ายแล้ว
ก็เลยขยายร่างตัวใหญ่แล้ว
ครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเจ็ตแมนรู้สึกว่าจะกรากเหลือเกินแล้วริวเนี่ยเห็นแผลของราดิเก้แล้ว
จุดอ่อนมันอยู่แผลตรงนี้
ก็เลยเอาเจ็ตการูด้าเนี่ยไปล็อกไว้แล้วก็ให้เจ็ตอิคารอสเนี่ยแทงไปไงแต่ไกลเนี่ยจะแทงไงแต่ว่า
ครับผม ยังไงฮะ
แทงเลยดีกว่าเสียเวลาแล้ว
โอ้โห เพราะว่าคนดูน่าจะเบื่อตั้งแต่ EP ที่แล้วละ
แล้วก็เขาเนี่ยคลายโกโก้ร้อนออกมา
เลอะเทอะปากเลยอะ
แต่เขาเนี่ยเสียดายไงเขาก็เลยดูดกลับไปเหมือนเดิม
ทำไมอะ ความสามารถมีมากเลย มนุษย์สัตว์เลิกคางขนาดนั้นยังดูดมาได้
ต้องคายออกมาแล้ว
ครับผมเพราะปกติเขาต้องคลายออกมาแล้วก็ตายไปพร้อมกับเจ็ตกรูด้า
โอเค อันดับที่3ผมใจครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
กระซวกจนกว่าจะตายนั่นเองฮะ
ตอนนั้นเลยกลุ่มสาวันขั้นเนี่ยไปบุกฐานของพวกองค์กรปีศาจแล้วเขาเนี่ยจับพลัดจับผลูเข้าสู่การประลองยุทธแล้ว
ครับผม อเมซอนคอลเลอร์เนี่ยเป็นคนที่รับหน้าที่ที่จะสังหารสามขั้นเองฮะ
พอต่อสู้กันไปกันมาทำไมอเมซอนคอลเลอร์มันแกร่งเหลือเกิน
ขนาดลุมกัน3คนนะโอ้โหยังไม่สามารถชนะได้คิดดูดิ
เหมือนจะชนะนะแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยหยิบมีดขึ้นมานะ
ครับผม ยังไงฮะ
แล้วก็แทงตัวเองว่ะ
รู้สึกว่าเขาเริ่มจะเบื่อฆ่าสามขั้นไม่ตายที
แล้วเขาก็แทงไปเรื่อยๆไงแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมตายดีโชว์ความแข็งแกร่งของร่างกายตัวเอง
ครับผม บอกว่าเราอึดแค่ไหน
เอาไปแต่ว่าเขาไม่ได้โชว์อะไรมากมายหรอกเขาเอาไปแทงสีข้างแล้วแทงไม่โดนด้วยแต่ว่าซาไมคันเนี่ยรู้สึกจะเบื่อนะเขาก็เลยเดินออกจากนอกสนามแล้วไปหาหัวหน้าปีศาจแล้วก็หัวหน้าเนี่ยเอาปืนโง่ๆเนี่ยยิงใส่หัวหน้าสัตว์ประหลาด
โอ้โห
แล้วก็ช่วยลูกสาวออกมาได้
แต่ถึงขนาดว่าจัดการนั้นมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาเจอกับอเมซอนคอลเลอร์ที่กำลังแทงอยู่
โอ้มันยังแทงไม่เสร็จอีกอะตัวเองนี่ตายยากมาก
แล้วฐานระเบิดด้วยนะแล้วเขาเนี่ยก็ตายไปพร้อมกับฐานตัวเองอันดับที่2ครับผมใจครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
ครับผม ถุยเฮลลูบอยนั่นเอง
ตอนนั้นเลยไฟเลสเนี่ยคือต้องไปต่อสู้กับซูวาเร่แบบตัวต่อตัวนะแต่ว่าซูวาเร่เนี่ยมันเอาโซ่เนี่ยมาล็อกมือไว้เลย
ครับผม อยากจะฆ่าไฟเลยอย่างเลือดเย็น
เพราะต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเหมือนซูวาเร่เนี่ยได้เปรียบนะ
ครับผม
แล้วกระโดด
จังหวะนี้มันโดนแน่นอน
ไฟเลสนี่คือเอาดาบเนี่ยมาแนบสีข้างแล้วก็ให้ซูวาเร่หนีบไว้
โอ้โห
แล้วก็เจ็บจะเป็นจะตาย
โอ้โห
คือร้องโอดโอย
ครับผม
แล้วอยู่ดีเขาก็เหมือนเขาเนี่ยอมอะไรสักอย่างหนึ่งบ้วนออกมา
โอ้โห
กลายเป็นเฮลบอยแล้วเขาเนี่ยเสียดายไง
ครับผม
มันออกมาเลอะเทอะเกินไปเขาก็เลยดูดกลับไปเหมือนเดิม
มองได้ว่าเอ้ยกูดูดเนียนไหมหรือว่าถุยเนียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หน้ามันเนี่ยไม่เนียนนะบอกให้
เขาต้องสู้ต่อเลย
แล้วเขาต้องมาขอกระโดดอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า
<laughs> แล้วก็ไฟเลสเนี่ยเอาดาบเนี่ยมันแนบสีข้างแล้วก็ซูเปอร์เล่เนี่ยก็หนีบเหมือนเดิม
โอ้โห ทำไมมันอีหลอบเดิมอีกแล้ว
<laughs> แล้วเขาเนี่ยอมเลือดตัวเองแล้วก็คายเลือดตัวเองออกมาเขานี่เป็นเลือดจริงแล้ว
โอ้โห คือถุยออกมายืดยืดละ
แต่ว่าเขาจะสีเลือดเนื้อไม่ได้
ไม่
ดูดเลือดกลับไปเหมือนเดิม
โอ้โห
แล้วก็ทำการสู้ต่อ
คนดูเขาจะเบื่อนะเขาต้องคายคุณมอสมาสู้อะไรล่ะ
อันดับที่หนึ่งครับผมแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
บ้วนเนื้อช็อกโกแลตนั่นเองฮะ
ตอนนั้นเลยเลียวกับชาดำเนี่ยคือต้องมาตัดสินกันแบบตัวต่อตัวนะแล้วชาดำเนี่ยมันขี้โกงไง
มันมีมีดขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้อะ
มันเอามีดเนี่ยมาปาดไง
ครับผม
พอจะแทงกันแต่ว่า
สีหน้านี่คือน่าจะโดนเลียวแน่นอน
เลียวนี่คือหน้าเยเก
ครับผม
แต่ว่าชาดำเนี่ยอมยิ้มนะ
ครับผม
แล้วพอไปดูหลักฐานข้างล่างอ้าวไอ้เหี้ยชาดำมันโดนแทงนี่
โอ้ลิเกมากทำกับละครไทย
แล้วชาดำนี่คือบ้วนเนื้อช็อกโกแลตออกมา
ระหว่างที่กำลังตัดไปเทคหนึ่งเนี่ยเขารีบเอาช็อกโกแลตนี่ไปเคี้ยวเลยมันเลยยังเป็นเนื้ออยู่ยังมันเลยไม่เป็นน้ำ
จนเรียวเนี่ยหนีออกมาข้างนอกไงแต่เขาเนี่ยคือยังห่วงช็อกโกแลตอยู่
ครับผม เขาก็เลยต้อง
กลืนเข้าไปอีกแต่ว่ามันกลืนไม่ไหวไง
โอ้โห โอ้ช็อกโกแลตมันเยอะเหลือเกินตัวเองกินเข้ามาเยอะด้วย
จนตัวเองเนี่ยร่างกายตัวเองเนี่ยกลายเป็นช็อกโกแลตแล้ว
แล้วก็หลอมละลายไปอย่างนั้นเลย
แล้วก็บอกว่า โอ๊ย
เขาก็น่าจะใกล้ตายจริงเพราะหวาดเสียวขนาดนั้น
ก็ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ10ฉากกระซวกไส้ของแจ๊ดเป็นยังไง
หลายคนก็อาจจะสนุกสนานกับฉากถลุงตูดของคุณมอสนะฮะแหมถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กด
โอ้โห
Subscribe ให้เราด้วย
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็กดให้เราจริงๆด้วยแล้วถ้าเกิดไม่ชอบเราเนี่ยก็กด dislike ไปได้
ด่ากันไปสแปมกันไป
ครับผม ครับผมแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun Studio ของเราเนี่ยนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมมือถึงไม่ตอบเขา
เพราะว่าตอนนี้ผมโดนใส่ร้าย วันนี้ก็ไม่ฝากละ
ขอตัวลาแต่เท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
胸の奥秘めたままためらった言葉はありがとう。永遠なんて。